ครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของชาวราศีกุมภ์ท่านจะหยิบจับทำอะไรจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้น มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายมาเป็นดีเปลี่ยนจากสิ่งที่ท่าน ไม่เคยมีก็จะมีในช่วงต่อไปนี้ชาวราศีกุมภ์นั้นถือว่าดวงชะตาของท่าน ฟ้าเปิดให้ดวงของท่านนั้นมีความสดใสทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นเจ้าที่เจ้าทางก็ได้ปกปักรักษาคุ้มครอง ในเรื่องของดวงชะตาของท่านจะมีความโดดเด่น ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จมีคนให้เกียรติมีคนให้กำลังใจท่าน ชาวราศีกุมในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ถือว่าดวงของท่าน จะมาสู่ในทางที่ดีมากกว่าทางสิ่งที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานถือว่าเป็นจุดยืนที่ดีของชาวราศีกุม ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีกุมนั้น ท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรย่อมจะเกิดผลดีกับตัวของท่านทางนั้น ในเรื่องของการทำมาหากินชาวราศีกุมในช่วงของเดือน มิถุนายนนี้ถือว่าดวงของท่านจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เรียกว่าดีมากๆก็ว่าได้ชาวราศีกุมนั้น จะหยิบจับทำอะไรมักจะมีผลดีเป็นเงินเป็นทอง เป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านนับตั้งแต่ในช่วงของวันที่ 15 จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีเมถุนในช่วงนี้จะทำให้ชาว ราศีกุมนั้นก็จะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดหยิบจับอะไร ในช่วงนี้จะมีความสำเร็จบางคนนั้นจะมีงานทำซึ่งเป็นงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอีกด้วย ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีกุมนั้นท่านจะเอ่ยปากทำอะไรกับใครในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในด้านของ การงานงานอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ท่านจะทำแล้วจะมีความโดดเด่นจะมีคนให้กำลังใจ และมีคนยกย่องท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานนั้นท่านจะมีความสำเร็จอย่างสูงการทำงานนั้นถือว่าจะมีโอกาสดี ได้มีงานทำที่ดีอีกด้วย บางคนนั้นว่างงานไปตกงานอยู่ที่อื่นหรืออาจจะไปหลบลี้เรียกว่าไม่มีเงิน ไม่มีทองจะซื้อของซื้ออะไรก็ไม่ค่อยได้ในช่วงต่อไปนี้ท่านจะมีเงินมีทอง และท่านจะทำธุรกิจส่วนตัวของท่าน นั่นให้รุ่งให้เรืองได้จะเกิดจากโชคลาภอีกด้วย ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ ถือว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในราศี กุมนั้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมากๆในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ หยิบจับอะไรทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจและมีคนให้การสนับสนุนท่าน เรียกว่าในเรื่องของการงานท่านใดที่เคยว่างงานท่านใดที่เคยตกงาน ก็จะมีเพื่อนฝูงชักโยงให้ท่านไปทำงานที่ดีและมีชื่อเสียงอีกด้วยบางคนก็ทำงานอยู่เป็นประจำ อยู่กับที่หรือว่าไม่ได้ออกนอกพื้นที่ก็ถือว่างานของท่าน ก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาท่าน ท่านจะได้เป็นใหญ่เป็นโตได้รับหน้าที่ที่ดีอีกด้วย ในเรื่องของการทำงานนั้นเจ้านายก็รักใคร่และเอ็นดู ให้การสนับสนุนท่าน สำหรับท่านใดที่ทำงานอยู่เป็นประจำ อยู่กับที่อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีบางคนนั้นออกไปทำงานนอกพื้นที่ไปต่างถิ่นต่างแดน ไปต่างจังหวัดอันนี้ก็จะได้มีการพัฒนาท่านจะได้มีงานที่ดีและจะมีคนคอย ชักโยงให้ท่านนั้นไปลงทุนได้ดิบได้ดีอีกด้วยในช่วงนี้ถือว่าชาวราศี กุมนั้นจะมีโอกาสทองหลายสิ่งหลายอย่างนั้นก็จะมีเข้ามาท่าน บางคนนั้นไปได้ดิบได้ดีดีกว่าในช่วงที่อยู่ในตอนนี้อีกด้วย ก็ถือว่าชาวราศีกุมนั้นมีประสบการณ์ที่ดีและบางทีก็ไปเปลี่ยนงานไปย้ายงาน ไปที่เรียกว่านอกสถานที่และก็จะมีคนให้การสนับสนุนท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าท่านดีท่านมีโชคมีลาภทำอะไรหยิบจับอะไรก็มีคนให้กำลังใจ และมีคนสนับสนุนท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกุมนั้นหยิบจับอะไรทำอะไร จะมีโชคมีลาภเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆการงานก็ถือว่าดีท่านจะมีงานทำ โดยที่เรียกว่าไม่เคยคิดมาก่อนท่านอาจจะได้งานที่ดิบดี มีชื่อเสียงก็เป็นไปได้บางคนชอบเกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุน ท่านชอบเกี่ยวกับในเรื่องของการค้าขายลงทุนอะไร ในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวท่าน ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ก็นับว่าชาวราศีกันนั้นจะมีความสุขตลอดไปในช่วงนี้ชาวราศีกุมนั้น จะทำอะไรในช่วงนี้ท่านรีบลงมือทำได้ท่านจะมีโชคมีลาภในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงนี้ก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนับว่าเป็นการที่เรียกว่าดีกับตัวของท่านในช่วงนี้ถือว่าในช่วงก่อนนั้น ท่านเคยเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ไม่ได้อะไร แต่ต่อจากนี้ไปท่านจะได้สิ่งที่ดีๆเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ชาวราศีกุมนั้นจะมีโชคมีโอกาสได้อย่างมากท่านใดที่เคยว่างงานไม่มีงานทำก็จะมีงานทำขึ้นมาหาท่านอีกด้วยในช่วงต่อไปนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะขยับดีขึ้นไปเรื่อยๆในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาท่าน ในเรื่องของคนรักคนใกล้ในช่วงนี้ก็ถือว่าดีเอาอกเอาใจพูดจาดีทำอะไรก็มีการหยอกล้อซึ่งกันและกัน ในเรื่องของการทำงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาท่าน บางคนนั่นก็ทำงานตัวเป็นเกลียวเรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นยอมทุ่มเท ท่านก็จะมีความสำเร็จอีกเช่นเดียวกันเกี่ยวกับในเรื่องของการงานตอนนี้เราสรุปโดยภาพรวมแล้วให้ชาวราศี มีนนั้น ชาวราศีกุมนั้นมีความโดดเด่นอีกด้วยในช่วงของเดือน มิถุนายนนี้ ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเงินทองก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาท่าน อยู่เรื่อยๆหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นชาวราศีกุม ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินทำแล้วก็จะมีโชคลาภอีกด้วยในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วชาวราศีกุมทุกท่านที่ท่านได้รับฟังกันในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสทองของท่านไม่ใช่ว่าท่านจะเพิ่งเข้ามาเจอ ในคลิปของเราท่านจะต้องเจอกันมาก่อนแล้วว่าในเรื่องของการทำมาหากินนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่แล้วชาวราศีกุมนั้นจะไม่มีการย่นย่อไม่มีการถอยหลัง ชาวราศีกุมนั้นจะมีการเดินหน้าและพัฒนาจิตที่โปร่งใสจะทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ท่านก็ จะมีโชคมีลาภอีกด้วยในช่วงของเดือนมิถุนาชาวราศี กุมนั้นจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนอีกด้วยในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมาแรง เรียกว่าจะแซงทุกราศีก็ว่าได้ชาวราศีกุมนั้นมีโอกาสทอง อยู่เรื่อยๆในช่วงนี้การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็จะมีเข้ามาหาท่านเพราะฉะนั้นท่านทำอะไรในช่วงนี้ท่านรีบลงมือทำได้เลย ในเรื่องของการงานก็จะมีความสำเร็จอย่างสูงการงานที่ท่านทำก็จะเป็นงานที่ดี จะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยรับ ช่วงให้ท่านนั้นมีโชคมีลาภอยู่ตลอด ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาท่าน ท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืม กดติดตามเพื่อให้กำลังใจกับผู้จัดทำรายการ ก็ไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี